皆さんこんにちはสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็มาพบกันนะคะในคลิปวิดีโอสุดท้ายของหน่วยการเรียนที่ 1 แล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นเรื่องการแนะนำตัวค่ะ แน่นอนค่ะ เวลาที่นักเรียนเนี่ยเรียนภาษาใดๆเนาะก็คงอยากที่จะพูดแนะนำตัวเป็นภาษานั้นได้ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการพูดแนะนำตัวเองเป็นภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ไวยากรณ์และก็คำศัพท์ในการพูดแนะนำตัวนะคะเซนเซมีคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปวิดีโอนะคะ ที่อยากให้นักเรียนได้ลองดูนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากจบวิดีโอนี้นะคะ เราจึงจะมาอธิบายเพิ่มเติมกันนะ ก่อนอื่นลองไปดูคลิปวิดีโอนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ
ที่โรงเรียนของอาริสาตอนนี้ มีนักเรียนแลกเปลี่ยนคนญี่ปุ่นเข้ามาเรียนด้วยพอดีเลยค่ะ ทุกคนคิดว่า อาริสาควรเอาภาษาญี่ปุ่นที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ ลองไปพูดกับนักเรียนคนนั้นดูดีไหมคะ จริงๆแล้ว อาริสาตื่นเต้นมากเลยค่ะ มัวแต่กลัวว่าจะพูดผิด จนไม่กล้าเข้าไปทักนักเรียนญี่ปุ่นคนนั้นเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าเรามัวแต่กลัว เราก็จะไม่ได้เริ่มต้นอะไรสักทีนะสิคะ อุตส่าห์มีโอกาสแล้วทั้งที อาริสาจะลองพยายามค่ะ ช่วยเอาใจช่วยอาริสาด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะว่าอาริสาพูดแนะนำตัวเองว่ายังไง
ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อาริสากำลังศึกษาอยู่ เวลาพักเที่ยง
เอาล่ะ วันนี้เราจะต้องเข้าไปทักทายนักเรียนญี่ปุ่นคนนั้นให้ได้ ไม่เป็นไรใจเย็นๆนะอาริสา เราท่องบทแนะนำตัวมาทั้งคืนแล้ว ต้องราบรื่นแน่ๆはじめまして。私はアリサです。どうぞよろしくお願い。
อ้าวอาริสาทำอะไรอะสวดมนต์เหรอ
ภาษาญี่ปุ่น เราก็เรียนมาด้วยกันในห้องไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่าลืมแล้วนะ
ไม่ลืม ไม่ลืม <laughs> ก็เธอพึมพำซะขนาดนั้นนึกว่าผีเข้าอ่ะ แล้วอยู่ๆมาท่องภาษาญี่ปุ่นทำไมอ่ะ ไม่ได้มีสอบนี่
อย่าจำไปแค่สอบสิ เราเรียนเพื่อที่จะเก็บความรู้ไว้ใช้นะ
ค่ะ คุณครูขา หนูเข้าใจแล้วค่ะ
ให้ตายสิ เธอนี่นะ จริงๆแล้วคือ ฉันอยากจะลองเข้าไปทักเด็กแลกเปลี่ยนที่มาจากญี่ปุ่นนะ
อ๋อ คนนั้นเหรอ ก็ไปทักสิ
แต่ว่านะ ฉันยังไม่เคยใช้ภาษาญี่ปุ่นกับใครนอกจากเรียนกับครูเลยนะสิ มันประหม่าแบบบอกไม่ถูกอะ
โอ้ย คิดมาก ไม่มีใครมานั่งจับผิดภาษาญี่ปุ่นเธอหรอก ภาษาเขาเอาไว้สื่อสารค่ะเพื่อนกล้าๆหน่อย
มันก็จริงอย่างที่เธอว่านั่นแหละ เรียนมาก็ต้องใช้สิเนาะ แต่ว่านะ
ไม่มีแต่ค่ะจุดนี้ ไปเลยค่ะไป ทักกันคุยกันจะได้ไปกินข้าวกันสักที
เฟนลี่ลากอาริสาไปหาเด็กแลกเปลี่ยน
เฮ้ เดี๋ยว ขอฝึกอีกแป๊บหนึ่งได้หรือเปล่า
หมดเวลาโอ้เอค่ะ อะ อยู่นั่นไง เอ้าชื่อผลักเข้าให้
はじめまして。私の名前はアリサです。どうぞよろしくお願いします。
ก็พูดได้นี่
どうぞよろしくお願いします。เอ๊ะ ก็พูดไม่ผิดนี่นา หรือว่าสำเนียงเราฟังไม่รู้เรื่องกันนะ
すごい。日本語喋れるの？あたしは佐藤ともみ、ともみって呼んで。
เอ๊ะ はい。เอ๊ะ เขาพูดอะไรอ่ะ ทำไงดี ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
これからも仲良くしてね。よろしく。
はい。ไว้ค่อยลองถามอีกทีละกัน
พอได้แล้วมั้ง อริสาหน้ามึนไปหมดแล้วเนี่ย
เอ๊ะ หมายความว่าไงอ่ะ
あのね、アリサちゃん。จริงๆแล้ว เราเป็นลูกครึ่งไทยแหละ
เอ๊ะ ไม่นึกมาก่อนเลยค่ะว่าจะกลายเป็นแบบนี้ แต่ก็ดีใจค่ะ ที่ได้ใช้ความกล้าทักไป ตอนนี้อาริสากับโทโมมิก็ได้เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ แล้วก็อาริสาลองถามโทโมมิแล้วค่ะ ว่าโทโมมิพูดอะไรตอนแนะนำตัว เหมือนว่าโทโมมิจะใช้ภาษาระดับเพื่อนๆคุยกันนะคะ ซึ่งอาริสาจะยังเรียนไม่ถึงเลยไม่ค่อยเข้าใจ แต่โทโมมิก็บอกว่าถัดจากนี้จะคอยสอนให้เองค่ะ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะเนาะมีใครฟังออกบ้างนะคะ แล้วก็นักเรียนได้ยินอะไรบ้างนะคะอลิสาเขาแนะนำตัวเองนะคะ พูดยังไงบ้างนะคะเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูคำศัพท์นะคะ ที่พบเจอในการแนะนำตัวเมื่อกี้ก่อนนะคะคำแรกเลยนะคะ คือคำว่าวาตาชินะคะวาตาชิแปลว่าฉันนะคะ ใช้แทนตัวเองนะคะ ซึ่งใช้แทนได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ เราเรียกแทนตัวเองก็จะใช้วาตาชิ ต่อมาค่ะฮาจิเมะมาชิเตะนะคะฮาจิเมะมาชิเตะนะคะแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะจะประมาณใช้พูดก่อนเนาะก็ จะเป็นการแบบประมาณว่าสวัสดีอะไรประมาณนี้เนาะแต่คำนี้นะคะข้อควรระวังเลยนะจะใช้แค่ครั้งแรกนะคะในการเจอกันเท่านั้นหมายความว่าเราต้องไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะเนาะจึงจะใช้คำนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะคะเจอกันวันถัดไปก็อาจจะใช้เป็นกล่าวคำทักทายนะโอไฮโอโกไซมัสนะคอนนิจิวะคงบังวะแทนนะคะฮาจิเมะมาชิเตะเนี่ยจะใช้แค่ตอนแนะนำตัวครั้งแรกเท่านั้นเลย สุดท้ายนะคะยาวนิดนึงนะคะโดโซโยโรชิกุเนไงชิมัสนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเนาะก็จะใช้พูดนะตอนที่แนะนำตัวเสร็จนะคะเนาะเพื่อให้มีความแบบว่า นอบน้อมนะคะเนาะมีมารยาทนะมีความน่ารักนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะว่าอลิสานะคะเขาพูดแนะนำตัวว่าอย่างไรนะคะ มาดูประโยคที่อลิสาเขาใช้กันนะคะเนาะอันดับแรกเลยเมื่อกี้เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะในกรณีที่เจอกันครั้งแรกพูดว่ายังไงนะ
はじめまして。
ฮาจิเมะมาชิเตะ
はじめまして。
ฮาจิเมะมาชิเตะนะคะนะต่อมานะคะเราจะแนะนำตัวเราว่าเราชื่ออะไรนะคะ
私の名前は、です。
อีกหนึ่งครั้งนะคะอีกหนึ่งครั้ง
私の名前は、です。
นะคะเมื่อสักครู่นะคะเรียนไปแล้ววาตาชิแปลว่าฉันนะคะทีนี้เพิ่มเติมให้เนาะนามาเอะเนี่ยแปลว่าชื่อนะคะโนะเนี่ยเป็นคำช่วยเฉยๆเนาะแปลว่าของเนาะชื่อของฉันนะคะวะนะคะนี่ไงนะคะเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วนะเราก็เจอไปแล้วนะคนนิจิวะคุมบังวะนะคะเนาะก็ตัวเนี้ยเป็นตัวฮะนะคะแต่เวลาเราเอามาใช้เป็นไวยากรณ์เนี่ยเขาจะอ่านว่าวะนะคะก็คือถ้าเกิด เป็นภาษาอังกฤษอาจจะเทียบกับคำว่า is ประมาณนี้เนาะค่ะแล้วก็สุดท้าย des นะคะ des เนี่ยก็จะเป็น ให้สุภาพนะคะประมาณนี้จุดจุดจุดตรงนี้นะคะเป็นเซเว่นไว้ให้นักเรียนใส่ชื่อนักเรียนได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะประโยคนี้ยาวนิดนึงนะคะ
どうぞよろしくお願いします。
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
どうぞよろしくお願いします。
どうぞよろしくお願いしますนะคะเนาะซึ่งก็จะแปลว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะหรือพูดสั้นๆว่าどうぞよろしくนะคะแต่ว่าก็พูดให้เต็มไปเลยดีกว่ามันก็จะสุภาพกว่าเนาะ ไปต่อกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไวยากรณ์นะคะเมื่อสักครู่เซพูดคำว่าไวยากรณ์นะตัววะตัวฮะเอ๊ะมันคืออะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะไวยากรณ์แรกของเรานะคะตัววะตัวนี้นะคะหรือตัวภาษาญี่ปุ่นตัวฮะนั่นเองนะคะไวยากรณ์ตัววะนี้นะคะในประโยคนี้เนาะจะทำหน้าที่อธิบายคำสรรพนามที่อยู่ข้างหน้านะคะ ก็คือแบบแปลว่าคือเนาะหรือ is ในภาษาอังกฤษประมาณนี้เนาะ โดยจะอ่านว่าวะนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคำศัพท์นะคะก็อ่านว่าหะปกตินี่แหละเนาะ โดยตัวอักษรวะนะคะเห็นไหมเขาบอกว่าจะอ่านว่าหะเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นคำเชื่อมคำช่วยประมาณนี้จะเปลี่ยนเป็นวะทันทีซึ่งเขียนเหมือนเดิมเลยนะ อีกหนึ่งไวยากรณ์นะคะ ที่เซนเซแบบเปรยๆไปนิดนึงแหละก็คือ des นะคะ เดสุนะคะ เดสุตัวนี้นะคะ นักเรียนที่ฝึกคัดฮิรางานะมาเฮ้ยเซนเซมันอ่านว่าเดสุนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ออกเสียงว่าเดสุนะคะ อาจจะเป็นเดสุหรืออาจจะเป็นเดสก็ได้นะคะเนาะคล้ายๆกับมัดเลยเนาะคล้ายๆกับมัดสุนะคะ ประมาณนี้เนาะก็จะนะคะ ใช้นะทำเป็นหน้าที่ทำหน้าที่ให้แบบประโยคนั้นสุภาพยิ่งขึ้นนะอาจจะแปลว่าค่ะว่าครับนะคะ ของภาษาไทยนั่นเองเนาะแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการพูดแนะนำตัวนะคะเนาะและสิ่งที่สำคัญจากการดูคลิปวิดีโอของอริสาเนาะจากนักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะ สิ่งที่สำคัญในการแนะนำตัว และสิ่งที่สำคัญในการเรียนภาษานะคะ ทุกๆภาษาเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญกว่าคำศัพท์และไวยากรณ์ก็คือความมั่นใจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเซนเซอยากให้นักเรียนทุกคนมีความมั่นใจนะคะ และกล้าที่จะใช้ภาษาเนาะไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดนะคะเนาะแล้วก็มาถึงตอนนี้นะคะ นักเรียนทุกคนเนี่ยก็รู้จักเซนเซแล้วนะคะเซนเซก็อยากจะรู้จักทุกคนบ้างนะคะ ก็นักเรียนทุกคนนะคะอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอแนะนำตัวนะคะ แล้วก็ส่งมาให้เซนเซได้รู้จักกันบ้างนะคะแล้วพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนถัดไปนะคะมาตะอาชิตะ